สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาให้ลูกค้าได้จับได้จองสำหรับตัวนี้นะคะ มินิเดินคลองนะคะ ตัวสั้นๆแบบนี้นะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ 100 เซนนะคะ ตัวนี้นะ มินิตัวนี้นะคะ ท้ายจะเป็นไม้ยางนาทรงคลาสสิก นี่ทรงคลาสสิกแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะกล่องไกเป็นสแตนเลสนะ แล้วก็ไกกล่องเป็นไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟนะคะ นี่นะ เป็นแบบมีเซฟนะคะ ปีกเป็นปีกเหล็กนะคะเป็นปีกเหล็ก 40 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะช่วงชักจะอยู่ที่ 40 เซนนะคะ รางจะเป็นรางมะเฟืองยาว 60 เซนนะคะ ของแถมที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ลูกค้าจะได้ท่อพัน PE 1 ชุดนะคะ ลูกดอก 1 นะคะ ยางสำหรับมินิ 1 นะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน แถมแว่นให้1สงสัยในราคา ยกชุดนี้นะคะ ราคา 999 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกวิธีการโอนนะคะ 999 บาทเหมือนเดิม แต่ว่าลูกค้าจะได้แว่นตาเพิ่มไปอีก1นะคะ ขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ 999 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ไม่ได้แว่น แต่ถ้าลูกค้าโอน เอาแว่นไปด้วยจ้า อยากให้ทุกคนมารับแว่นกันไปนะคะ